บ่ใจยายแหลมเด้อ
ตาคงมาสมใจ
มาฟังเพลงยายแหลมพร้อมกับแม่บุ๋มทำกับข้าวกันจ้า
อายุแกได้ไว้จาพอดี
วันนี้มาทำเมนูเพื่อสุขภาพจ้า
ลายไม้ไปดูของดี
เมนูยำปลาทูเพื่อสุขภาพกัน
พี่ก็ออกมาที่แท่นรำ
ดูวิธีทำกันเลยจ้า ทำง่ายๆ ทำได้เลยนะจ๊ะ
ยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาลายเป พอทุกคืนก็ต้องมายืนบรรเลงอะไรทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี มาอยากยายาสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้คืนละกี่กะตา โอ้ ละนา บัดนี้ยายแหลมแกเรา
มาถึงตอนนี้ก็ใส่ผงชูรสกับน้ำปลาแค่นั้นละค่ะ ง่ายๆ
รักมีลูกคอย
แล้วเราก็คลุกคลุกคลุกเลยจ้า
เป็นอาชีพต้องใช้การโพตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลง
เสร็จแล้วจ้า น่าทานไหมจ้า
พัทยาพัดโพ